当九死不悔，黄泉碧落。
ชงเอ๋อ
อาจารย์
ตอนนั้นกระบี่นีหลุน บังคับให้ข้าสาบาน เมื่อไรที่ข้าพูดเรื่องสังเวยกระบี่ออกไป ข้าก็จะตาย
อาใหญ่
ฉงจือ หลังจากข้าตายไป เจ้าจงนำมันกลับไปทำคนไถ่โทษอยู่ข้างกายอาจารย์เจ้าดีๆ เจ้าจะต้องระวังให้ดีนะ อย่าฟังคำยั่วยุของมันแม้แต่คำเดียว จนกระทั่งชำระล้างมันเสร็จ
อาใหญ่ต้องไม่เป็นไรเรามอบกระบี่ชั่วเล่มนี้ให้พวกเขาแล้ว ยังมีทางหวนกลับนะ อาจารย์ต้องช่วยพวกเราได้แน่
ในโลกนี้ ใครๆก็อยากแย่งกระบี่เล่มนี้ แต่พวกเขากลับไม่รู้ว่า ปราณมารในกระบี่สถิตอยู่ในร่างข้ามานานแล้ว มันก็เป็นแค่ เศษเหล็กชิ้นหนึ่งเท่านั้น
แต่ข้าต่างหากคือร่างสถิตของกระบี่มารให้ข้าไปแทนท่านเถอะ
เจ้าไม่มีทางชอบชีวิตแบบนี้หรอก ฉงจือ รับปากข้า อย่าเข้าทางมารเด็ดขาด ตอนนั้นที่ข้าช่วยเจ้า ไม่ใช่เพื่อเห็นเจ้าเดินตามรอยข้า
ท่านอาใหญ่ ข้ารับปากท่านท่านอย่าไปเลยอย่าทิ้งข้าไว้คนเดียว อาใหญ่ อาใหญ่
เสี่ยวฉงจือ เสี่ยวฉงจือ หนทางต่อจากนี้ เจ้าจงเดินเอง อย่าเข้าทางมารเด็ดขาด เจ้าจงจำไว้ เจ้ามีชีวิตอยู่ ก็คือข้ามีชีวิตอยู่ ส่วนข้า ที่ผิดไป ก็แล้วไปแล้ว นับจากนี้ต่อไป บนโลกจะไม่มีฉูปู้ฟู่อีก และไม่มีว่านเจียด้วย
อาใหญ่ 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 ท่านฝืนสิ อาใหญ่ อาใหญ่
ชงเอ๋อ
อาจารย์ อาจารย์ ทำไมต้องเป็นท่านอาด้วย ทั้งๆที่เขาใจดีกว่าใครเทียบกับคนอื่นแล้ว
ชงเอ๋อ ข้ารู้ นี่ไม่ใช่ความผิดของเจ้า นับแต่ที่ก้าวผิดในตอนนั้น เรื่องราวก็ถูกกำหนดไว้แล้ว นี่เป็นสิ่งที่เขาเลือก ไม่เกี่ยวกับเจ้า